สวัสดีค่ะนักเรียนชัน้นป .6 นะคะมาพบกับคูเปิรนะคะในวิชาภาษาไทยนะคะหลังจากที่เราได้เรียนเรื่องอสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยจบไปแล้วนะคะในชั่วโมงนี้เราจะมาขึ้นเรื่องมารยาทในการฟังและการพูดค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะจะมีความสำคัญกับนักเรียนมากเลยนะคะเพราะว่าเราจะต้องใช้ในชีวิตประจวาวันของเรา นะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังคลิปวิดีโอนะคะจากคุณครูอุ้มกันนะตรงนี้ต้องขอขอบคุณคลิปวิดีโอจากคุณครูอุ้มด้วยนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปฟังคลิปวิดีโอกันเลยคะ่ะสวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักชั้นป .6 ทุกทุก,ทกคนยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่คาบเรียนวิชา ภาษาไทยกับคุณครูอุ้มอวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครูอุ้มนําความรู้ดีๆมาฝากด้วยครูอุ้มบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยมีประโยชน์อย่างมากสามารถนําไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจําวันได้อย่างเต็มที่เลยเรื่องนี้ลูกมารยาทการฟังอ่ามารยาทการฟังเราทุกคนเนี่ยในชีวิตประจําวันเราต้องเป็นทั้งผู้พูดและผู้ฟังในเมื่อเป็นผู้พูดนะในเมื่อมีผู้พูดนะลูกก็ต้องมีผู้ฟังอ่าในเมื่อมีผู้ ฟังก็ต้องมีผู้พูดดังนั้นไม่ว่าหนูจะรับบทอยู่ในฐานะไหนเป็นผู้พูดหรือว่าเป็นผู้ฟังเนี่ยเราก็จาเป็นต้องมีมารยาททางสิน้นวันนี้เราจะมาเรียนการฟังกันว่าการฟังที่ดีเนี่ยเราจะต้องมีมารยาทอย่างไรโอเคไหมโอเคเนาะมาลุยเด็กปหลูกมารยาทการฟังก่อนอื่นมารยาทคืออะไรได้ยินมากได้ยินบ่อยมากในชีวิตประจาวันเธอมีมารยาทหน่อยสิมารยาทคืออะไรลูกมารยาทก,ก็คือกิริยา พฤติกรรมที่เรียบร้อยสุภาพถูกกาละเทศะดังนั้นนี่ก็คือเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมผู้หญิงหรือผู้ชายที่นั่งในห้องเรียนแล้วก็คําเสียงดังเนี่ยครูประจําชัน้นหรือครูประจําวิชาเนี่ยก็จะบอกว่าเธอไม่มีมารยาทเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นพฤติกรรมที่มันไม่เรียบร้อยไงอ่าเข้าใจไหม กิริยาพฤติกรรมที่เรียบร้อยสุภาพถูกกาลเทศะเนี่ยเรียกว่ามีมารยาทถ้ามันแตกต่างออกไปจากนี้ก็คือไม่มีมารยาทหรือว่ามีมารยาทน้อยนั่นเองโอเคไหมโอเคเนาะเรารู้จักคําว่ามารยาทแล้วคราวนี้เรามาลุยต่อเลยว่ามารยาทของการฟังหรือว่ากิริยาที่สุภาพเรียบร้อยของการฟังเนี่ยมันเป็นอย่างไรลูกการฟังนะลูกนะเดี๋ยวก่อนอื่นการฟังมันมีจุดมุ่งหมายของการฟังดังนี้ลูก 1. ฟังเพื่อความรู้2 ฟังเพื่อความเพลิดเพลิน 3. ฟังเพื่อให้ได้คติจะลงใจอันนี้ต่างกันมารยาทที่ใช้ก็ต่างกันสมมุติว่าหนูฟังเพื่อความรู้ฟังคุณครูเนี่ยมารยาทที่จะต้องปฏิบัติต่อคุณครูเนี่ยก็จะอีกรูปแบบหนึ่งแต่ถ้าหนูไปฟังเพื่อความเพลิดเพลินเช่นไปฟังดนตรีไปฟังดนตรีหนูจะเป็นจะต้องแบบ อ๋อนั่งนิน่งเงียบนะนั่งนิน่งเงียบไหมเพื่อให้นักร้องร้องแล้วเราก็ต้องตั้งใจฟังอย่างนี้ไหมไม่ใช่นะลูกนะถ้าฟังเพื่อความเพลิดเพลินเราสามารถออกรถออกชาติได้ตะโกนได้โร้องได้เข้าใจไหมเออถ้าเราไม่โหร้องสิถือว่าไม่มีมารยาทเพราะว่าเพราะว่าอะไรไปถึงคอนเสิร์ตมันจะต้องแบบเต้นเดาๆสนุกสนานอ่ะ มารยาทขึ้นอยู่กับว่าจุดมุ่งหมายของการฟังฟังเพื่ออะไรลูกถ้าฟังเพื่อความรู้ฟังคุณครูมารยาทอีกแบบหนึ่งถ้าฟังคอนเสิร์ตฟังเพื่อความเพลิดเพลินมารยาทอีกแบบหนึ่งโอเคไหมและสุดท้ายฟังเพื่อให้ได้คติจะลงใจฟังใครเขาเล่าเรื่องฟังคนเขาเล่านิทานฟังเขาอภิปรายวิชาการแล้วเราได้คติมาเราได้สิ่งที่มีคุณค่าต่อจิตใจมาอ่าไปเข้าอบรมธรรมะแล้วเราได้คติในการใช้ชีวิตได้ข้อคิดจะลงใจมาอันนี้ก็ต้องมีมารยาทอีกรูปแบบหนึ่งถูกไหม ยาก็จะเข้มข้นเลยปกติหนูแต่งตัวไปเรียนเนี่ยแต่งตัวไปเรียนเนี่ยหนูก็ใส่ยูนิฟอร์มชุดนักเรียนไปถูกไหมแต่ถ้าแต่งตัวไปวัดสมมุติจะไปอบรมธรรมะเนี่ยหนูก็จะต้องมีเครื่องแบบที่อาจจะเป็นเสื้อขาวกางเกงขาถูกไหมไม่แต่งหน้าไม่ทาปากไม่ใช้เครื่องมือสื่อสารอันนี้ก็ถือว่าเป็นมารยาทถูกไหมเออเราจะไปฟังอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องศึกษาให้ดีว่าสิ่งที่เราจะไปฟังเนี่ย เขายืดถืออะไรที่มันเป็นขนบป,ประเพณีอันดีงามของของเขาและเราก็ปฏิบัติตามนั้นก็จะเรียกได้ว่าเราเป็นผู้ที่มีมารยาทโอเคปะโอเคเนาะไม่ยาก่านอ,าอน้าวคราวนี้มารยาทการฟังทั่วๆไปเราจะต้องมีการฟังอย่างไรถึงจะเรียกว่ามีมารยาทหนึ่ง ต้องมีความกระตือรือร้นออ๋ผู้ฟังมาแล้วเราจะต้องฉายแววตาของเราแล้วก็แสดงท่าทางว่าเฮ้ยพูดมาสิฉันน่ะพร้อมฟังแล้วอยากฟังเธอเต็มที่อยากฟังเธอเต็มแก่แล้วเนี่ยคือแสดงความกระตือรือร้นออกมาลูกถือว่าเป็นมารยาทอย่างหนึ่งนะอันนี้หนึ่งนะสอ การฟังต้องมีสมาธิาไม่ใช่ฟังไปคุยกับเพื่อนไปนะเราชื่อสมพรเนาะหยอกกระสมพงทีหยอกกระสมสีทีผู้ฟังที่ยืนอยู่ด้านบนเนี่ยพอเวลาด้านล่างเคลื่อนไหวยุกยิกย,กยุกยิกไปมาเนี่ย เขาเสียสมาธินะลูกนะถ้าเราไม่มีสมาธิผู้พูด,พดอาจจะเควได้ดังนั้นถ้าเราไปฟังเราต้องมีสมาธิลูกอ่าอันนี้ข้อ2ข้อ3การฟังต้องไม่มีอคติอ่าเวลาอันนี้สําคัญมากเวลาเราไปฟังเราจะต้องเป็นน้ำครึ่งแก้วเออน้ำครึ่งแก้วลดลงมานิดนึงอย่าเป็นเต็มแก้วเป็นน้ำครึ่งแก้วคือพร้อมที่จะใส่ของใหม่ลงไปถ้าเรามีอคติเนี่ย ฉันหัวสมองแล้วเนี่ยมันจะไม่เปิดรับแล้วไม่ว่าข้อมูลนั้นจะเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์เราจะไม่เปิดรับเลยอะไรก็ตามที่มาจากคนเนี้ยฉันไม่ชอบคนเนี้ยฉันจะไม่ฟังอันนี้ถือว่ามีอคติดังนั้นเวลาเราจะฟังเราต้องปรจจงาศจากอคตินะลูกนะโอเคไหมโอเคเนาะอันนี้3ข้อผ่านต่อไปข้อที่4รักษากฎระเบียบต่างๆของสถานที่ที่เข้าไปฟังที่ที่เราไปฟังเนี่ยที่ไหนโรงเรียนหอประชุม วัดรักษากฎระเบียบของที่นั่นไม่ส่งเสียงดังไม่หอกล้อคุยกันไม่ทำท่าดีใจตื่นเต้นอะไรออ้ยแกวับสวยมาก <c oughs> แล้วก็นิ่นหมุน3มทีอันนี้ไม่ได้เราจะต้องสํารวมรักษากฎระเบียบของสถานที่ที่เราเข้าไปฟังนะลูกนะโอเคอันนี้เนาะต่อไปฟังด้วยความอดทน เป็นผู้ฟังก็ต้องมีความอดทนบางทีบางทีผู้พูดก็ไม่ใช่ผู้พูดที่พูดดีทุกคนอันนี้เราก็ต้องยอมรับเนาะมีคนที่พูดดีแล้วก็มีคนที่พูดไม่ดีแต่ถ้าเราเป็นผู้มีมารยาทเนี่ยเขาพูดเนี่ยเดี๋ยวก็เขาจะจบแล้วเราก็จะต้องอดทนฟังลูกอดทนฟังให้จบแสดงว่าเราแสดงให้เขาเห็นว่าเราเนี่ย ฟังเธออยู่นะเธอพูดมาสิเราตั้งใจฟังเอาใจช่วยนะพูดให้ตลอดรอตฟังนะจ๊ะ <c oughs> อย่างนี้เนาะอันนี้คือฟังด้วยความอดทนลูกและสุดท้ายให้เกียรติแก่ผู้พูดการให้เกียรติแก่ผู้พูดง่ายๆเลยก็คือเมื่อผู้พูดพูดจบก็ปรบมืออ่านี่คือการปรบมือหรือว่ายืนให้เกียรติถ้าในนั้นเนี่ยเ <c oughs> ขากําหนดมารยาทว่าการยืนเป็นการให้เกียรติแก่ผู้พูดก็อาจจะยืนแล้วก็ ปรบมือถ้าเขาไม่ยืนกันหนูก็ไม่ต้องยืนนะลูกนะถ้าเขาไม่ยืนกันหนูก็ไม่ต้องยืนอ่ะดูแล้วกันว่าสถานที่ที่เราไปเนี่ยเขายึดถือขนบประเพณีอะไรอยู่แล้วก็ทําตามนั้นอ่ะยึดคตินี้ก็ได้เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามโอเคไหมโอเคเนาะครบถ้วนแล้ว ครบถ้วนและมารายาทการฟังครูอุ้มก็หวังว่าเด็กๆทุกๆคนจะเป็นผู้ฟังที่ดีโอเคเนาะโอเคครั้งนี้สอนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วลุยเลยเป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆทุกคนสำหรับบทเรียนวิชาภาษาไทยของครูอุ้มถูกใจไหมเอ่ยถ้าหากถูกใจเนี่ยสามารถกดไลค์และกด subscribe ให้ครูอุ้มได้นะครับตรงนี้เลย เ็นอไรกันบ้างคะหลังจากที่เราได้ดูคลิปวิดีโอของคุณครูอุ้มไปแล้วเรื่องมารยาทในการฟังและการพูดคุณครูหวังว่านักเรียนนะคะจะได้ความรู้จากตรงนี้ไปไม่มากก็น้อยนะเพราะว่าเราจะต้องใช้ในชีวิตประจําวันนะคะของเราไม่ว่าจะเป็นการฟังไม่ว่าจะเป็นการพูดนะคะซึ่งเป็นมารยาททั้งสองอย่างเลยนะคะ ในชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอจบเรื่องมารยาทในการฟังและการพูดของอีพีหนึ่งไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ